พี่ตีพี่สิรินนท์สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่นาทีนะคะ ตื่นแล้วทุกคน ป้าหน่อยสวัสดีค่ะ พี่ธีรพงษ์ทักทายจ้า สวัสดีทุกคนเลยพี่จันที่มาวันนี้มาเมาส์มอย กันเมื่อคืน เลิศมาก เป็นปรากฏการณ์การกลับมา อย่างยิ่งใหญ่และภาคภูมิมากนะคะ จะหันหน้าทางนี้ดีกว่าเนาะ สว่าง พี่วันสวัสดีค่ะ เมื่อวานคนเยอะนะพี่วันหน้างานแบบ แต่ยังไม่ได้เช็คกับพี่บ่าวเลยอ่ะหน้างานแน่นแน่นเลย นะคะ บอสกำลังตื่นค่ะทุกคน เฮ้ยฮันบวกอุ้ยเลิศพี่มดขอบคุณค่ะ พี่มดเอ็ก วันนี้จะเป็นเวอร์ชั่น full band นะคะจะเป็นคอนเสิร์ตของยูริ บอสชอปเปอร์นะคะแล้วก็จะมีรับเชิญเด็กๆในค่ายนะคะ ที่ตะวันแดงมุกดาหาร สวัสดีน้องดิว29เมื่อคืนเป็นยังไงบ้างทุกคนพี่โอไลวันพี่จุ๋มจิ๋มสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่อิงอิง <laughs> วันนี้ทันไลใช่ไหม <laughs> ดิวหยุด ตื่นเช้าจังเลยลูก พี่วิไลพร เมื่อคืนมวนพี่อย่านั่งดู สาวติ๊กขายบัตรเพลิน จนฟินขายไป10 กว่าเล่มปังมากใช่แล้วพี่ทิพย์ <laughs> พี่จี๊บฟ้องอะไร ใครพูดมาดิวพูดมา <laughs> สั่งยาสีฟันไป3หลอดกลัวของขาดอุ้ยขอบคุณค่ะพี่เอมมี่ สั่งยาดมกระจายเมื่อวานยาดมขายดีมากเลยเนาะหน้างานทุกคน เอา เดี๋ยวจะว่าเฮ้า ฟินแหง ทุกคนเร็วๆนี้จะมีข่าวดี ข่าวดีอีกแล้ว รอฟังนะคะ <laughs> เป็นข่าวดีนี่แหละ เกาหลีนั่นแหละ ใช่ ทีนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะรอดูนะ ที่บอสได้แจ้งไงว่าจะทำอะไรยังไงแบบไหนอ่ะจะมาส่งข่าวว่าตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว อยู่ในช่วงแบบว่า แพคเกจจิ้งตกลงรูปแบบโลโก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เพิ่งตื่นเพราะเมื่อคืนดูคอนเสิร์ตจนจบพี่เอมี่น่ารักแท้ <laughs> เซรั่มใช่ไหมให้รีวิวเซรั่มใช่ไหมจริงๆอ่ะ เซรั่มอ่ะมันเข้มข้นมากทุกคนเนี่ย ทาไม่ถึง 2-3 ปื้ดนางซึมแล้วซึมแล้วแห้งเลย มันก็จะช่วยลดรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ถ้าใครผิวแห้งอ่ะอันเนี้ยมันก็จะทำให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้น ถ้าใครผิวมันอันเนี้ยมันก็จะคุมมันได้ในระดับหนึ่งเพราะว่ามันทำให้รูขุมขนน่ะกระชับ ขอบคุณค่ะพี่หญิงพาร์ทขอบคุณนะคะ อุ้ยน่ารักจังเลยใช้ดี4 ขวดแล้วพี่บอก วันนี้เซรั่มถูกมากทุกคนพี่น้องบอกเซรั่ม256 บาททุกคนได้1แถม1เมื่อคืน6 ชั่วโมงไม่ง่วงเลยใช่ มันมีอะไรให้ติดตามตลอดเนาะแล้วศิลปินที่ เปิด ศิลปินที่ขึ้นแสดงอ่ะก็หมุนเปลี่ยนเวียนกันไปแล้วแต่ละคนอ่ะก็จะมีแบบ มีของดีมี FC ดูไม่เบื่อทุกคนพรีเซนเตอร์ของโกกิจะเปิดตัวเดือนหน้านะคะแป้งพับ <laughs> พี่อ้อม ขอบคุณค่ะ ล่าสุดสั่งมา2ขวดยังไม่หมดเลยค่ะ แม่ใช้ดีมาก ใช่แล้วป้าหน่อยใช้ไปเรื่อยๆเลย ไม่ต้องพึ่งโบท็อกยาก ถ้าเราใช้ต่อเนื่องใช้เป็นประจำ เพราะผิวมันจะตึงทุกคน จริงๆ นี่จริงๆ40แล้ว ได้นอนเต็มอิ่มอยู่ค่ะ ได้เลย เดี๋ยวอันนี้เห็นอยู่ค่ะ อันนี้เห็นอยู่เดี๋ยวคุยกันกับบอสกับพี่มะเดี่ยวนะคะ พี่แอนนาขอบคุณค่ะ ช่วงเต้ยลาเนาะอันนี้ก็มองเห็นเหมือนกันค่ะ ภาพมันก็เลยออกมาไม่ค่อยสมบูรณ์ใช่ไหม กดสั่งแล้วของเก่าจะหมดพอดี ขอบคุณพี่สมจิตนะคะ วันนี้ไม่ได้เป็นเวอร์ชั่น เต็มวง <laughs> อัปเดตเฟือนใช่ไหมใจเย็นๆ งานเต็มทุกเดือนเลย อยากให้บอสหาเวลาว่างสักเดือนละ3วัน มันจะมีวันที่ได้ลงไปกรุงเทพอยู่พี่รัตนาไม่ต้องห่วงนะ เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ วันนี้ไม่ได้เป็นเวอร์ชั่น5ชั่วโมงเต็มวงนะ วันนี้เป็น full band แต่เป็น full band ของคอนเสิร์ตยูริแต่ว่าคอนเสิร์ตยูริกับบอสนั่นแหละค่ะ มีชอปเปอร์แล้วก็มีพี่ๆในโตเกียวมิวสิกตามโปสเตอร์เลยเป็นรับเชิญนะคะ เมื่อคือได้เลยค่ะ ขอบคุณพี่น้ำมนต์ <laughs> ได้เลย น่าจะได้เจออยู่ค่ะบีบี ทัวร์กรุงเทพนี่แหละ ไม่ใช่รับเชิญชอปเปอร์ค่ะ เป็นคอนเสิร์ตยูริชอปเปอร์แล้วก็บอสคอนเสิร์ตของ3คนแล้วก็รับเชิญพี่ๆ ในค่ายนะคะ บางคน น้องกล้วยร้องเพลงหอยใจบ้างไฟแสนเพราะมาก อยากให้น้องร้องทุกทีอุ้ยขอบคุณด้วยนะคะ พี่นุก กำลังจะหลับกลับมาเพราะเสียงแอนนี่ <laughs> สั่งเซรั่มแล้วขอบคุณนะคะพี่มั่นคงสายมูโดยรวมสนุกใช่ไหมใช่ ภาพรวมสนุกอยู่ค่ะ ได้พี่กาญจนา มีคนทักมาเยอะเหมือนกันค่ะในช่วงเต้ย ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวรอบอสอาบน้ำเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่มุกดาหารกันค่ะคุณชินจังก็เดินทางไปไต้หวัน คืน17หรือคืน17นี่แหละทุกคน ไม่เป็นไรค่ะพี่10 เมษาเราไม่ต้องไป ซีเรียสแล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจ อ๋อ เดี๋ยว FC ถามหาว่าไม่เห็นแม่เดี่ยวขึ้นเวทีเลย เธอรู้ไหมว่าแม่เดี่ยวนะนางเป็นคนไปควบคุมมันนั้นนะกราฟิกที่เห็นแบบว่า กราฟิกสวยๆสีไฟสวยๆบนเวทีน่ะอันนั้นแม่เดี่ยวนะเป็นหญิงเดียว <laughs> เป็นหนึ่งหญิงกับผู้ชายอีก8 คนที่ <laughs> คุม sound คุมไฟคุมอะไรอย่างนี้นะ ก็คือกราฟิกที่มันต้อง match กับสีโชว์สีชุดใช่ไหมกับไฟต่างๆอันนั้นคือมะเดี่ยวนะทุกคน เออ แม่แซมก็จะอยู่หลังเวทีดูแลความเรียบร้อยนะคะแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมบอสอะไรอย่างเงี้ยแหละมะเดี่ยวอ่ะนางก็จะอยู่ตรงข้างหลัง พอคุมไปในช่วงระยะหนึ่งอ่ะในช่วงตลกขึ้นอ่ะนางก็จะรีบวิ่งเข้ามาทำผมบอสพอวิ่งทำผมบอสต่อแล้วนางก็วิ่งกลับออกไปใหม่ สั่งเซรั่มแล้วค่ะกราฟิกสวยกว่าวันเปิดวง วันเปิดวงอ่ะยังไม่ค่อยแบบเข้าที่เข้าทางทุกคน จะมาอำนาจอีกไหมเดี๋ยวต้องเช็คอีกทีนึง ขอบคุณค่ะพี่เบตตี้ ใช่แล้วว่าใส่เสื้อสีน้ำเงิน ได้ค่ะ ใช่แล้วนางอ่ะ ก็อวยยศนางนั่นแหละทุกคนนางจะดูความเรียบร้อยของโชว์ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ เพราะตอนที่บอสทัวร์ไอ้นางเป็นคนมาคุมเด็กๆจัดลำดับการโชว์ แต่ทั้งนี้ทั้งเราก็ต้องปรึกษากันนั่นแหละทุกคน แต่ภาพรวมก็ต้องยกให้ เดือนล้อมดาวเลย <laughs> จริงๆพอเปิดวงไปได้สักประมาณงานสองงานน่ะเราก็จะเห็นว่า ภาพรวมมันเป็นยังไงเนาะ ว่าเราต้องแก้ไขปรับปรุงอะไรยังไงแบบไหนอย่างเงี้ยครับมันยังไม่นิ่งหรอกค่ะทุกคน บอสใส่ชุดน้ำเงินกับขาวขึ้นมาก วันนี้ชุดบอสน้ำเงินกำมะหยี่ แหวกอก <laughs> ตามบอสบีพอเบนน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ <laughs> ใช่แล้วทุกคนช่วง musical ทาแป้งเหมือนเด็กน้อยไหมทุกคน <laughs> ทาครีมแล้วก็ทาแป้ง บอสตื่นแล้วทุกคนกำลังอาบน้ำ ได้ค่ะพี่น้ำค้าง ตามบอสทุกช่องทางน่ารักมาก ยังไงก็ได้ดูแน่นอนแหละทุกคน เพราะ เขาก็คุยกันถามกันต่างคนต่างคิวงานเยอะทุกคน แต่ก็คุยปรึกษากันตลอดคุยกันตลอดหาคิวกันตลอดนั่นแหละ เดี๋ยวลงทัวร์กรุงเทพเดือนหน้าน่าจะได้เห็นกันทุกคน ตอนเย็นจะมีน้ำอูนจูนี่ ก้องวายุลีโอแล้วก็กล้วยนะคะมี5 คน ถ้าแปลงแล้วปนเวินแห้ง